เราทุกคนคือเมล็ดพันธุ์ที่มีค่าอยู่ในตัว แต่ต่อให้เรามีค่าแค่ไหนอะ เราก็ไม่อาจเติบโตได้ ถ้าเราไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะ คือความหมายมันก็คือเราทุกคนน่ะมันมี เราเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์นะที่มันมีคุณค่าอยู่ในตัวอยู่แล้ว แน่นอนว่าคุณค่าของเราแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ยังไงซะเราก็มีค่านะ แต่ว่า แม้เป็นของที่มีค่าแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมไม่เอื้อต่อการเติบโตของเราอะ มันก็จะเติบโตได้ยากหรือเติบโตได้ไม่เต็มที่นะ เปรียบเสมือน เราลองนึกภาพ ถ้าเราเป็นต้นไม้นะ แล้วเราเติบโตในกระถางกระถางเล็กๆใบหนึ่งนะ ประมาณนี้ เราก็จะเติบโตได้เท่าที่รากเรา แทรกซึมไปตามกระถางได้ แต่ถ้าเราเป็น ต้นไม้ที่เติบโตบนพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์ เมล็ดพันธุ์อันเดียวกันน่ะ การเติบโตก็จะแตกต่างกันนะครับ เหมือนที่หนังสือเขาบอกเลยว่า ต่อให้เรามีค่าแค่ไหนอะ เราก็ไม่อาจเติบโตได้ ถ้าเราไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะครับ ซึ่ง การมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมอะ มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องหาให้ตัวเองด้วยนะ บางที การเกิดมาหรือการอยู่ในสังคมที่เราเป็นอยู่อะ มันอาจจะไม่ได้เอื้อต่อการเติบโตของเรานะ บางที เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่เก่งนะครับ แต่ว่า เราอาจจะลืมคิดไปว่า เอ๊ะ เราไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเหมาะสมหรือเปล่านะครับ เราอาจจะ เป็นเพราะอย่างนั้นนะ เราถึงไม่เติบโตได้อย่างเต็มที่นะครับ